เจ้าของเป็นพระอรหันต์น่ะบ่จังสิฮู้ว่าเพิ่นเป็นพระอรหันต์ พอเข้าใจบ่ นี่แหละก็ยังพาเพิ่นให้คะแนนกันนี่แหละ อ้าวผู้นี้ลูกศิษย์ผมเป็นโสดาเด้อลูกศิษย์ผมเป็นพระเป็นพระสกิทาคาเด้อลูกผมลูกลูกศิษย์ผมเป็นพระนาคาละเด้ลูกศิษย์ผมเป็นพระอรหันต์ละเด้ จังซี่นะเอ้า ไปให้คะแนนกันเฮ็ดหยัง ให้คะแนนเพื่อต้องการลาภสักการะจังซี่ และเป็นการอวดอุตริมนุษยธรรมบ่ แม่นบ่บัดนี้ เจ้าเป็นพระพุทธเจ้าสมบัติจังสิไปให้คะแนนเพิ่นกัน เจ้าของเป็นพระอรหันต์หรอบ่ บ่แล้วผมก็ว่าท่านเป็นหยังอยู่นั่น บ่ท่านเป็นหยังอยู่ก็คือไม่ให้คะแนน ก็จังว่าว่านั่น ก็คือจังโยมว่าโอ๊ย อย่าไปว่าเพิ่นเด้อ คือจังเฮาเตะขึ้นนี่เฮาว่าเนี่ย บ่มีทางหรอกพระสิยังไปอัน อันอันหลักหลักธรรมวินัยบ่มีจนสิเป็นพระอรหันต์ได้เนี่ยเฮาบ่เชื่อเฮาเลยว่าจังซี่ นั่นแหละพอกันญาติโยมก็เลยประมาทเฮาเพิ่นว่า ไปว่าให้พระรูปนั้นรูปนี้สิไปตกหม้อนรกเด้ว่านี่นะเฮาเลยว่าอ้าว มาจากไสล่ะเนี่ย เฮาเว้าคือนี่ตามธรรมตามวินัย แม้นพวกเธอเป็นพระอรหันต์แท้เธอต้องเคารพธรรมวินัยพุทธเจ้าบัญญัติแล้วแม้แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นเป็นผู้บัญญัติหลักธรรมวินัยเพิ่นยังเคารพแม่นบ่ล่ะหรือว่าไงซั่น เฮาพูดตามความเป็นจริงเด้ เพิ่นติเตียนด้วยธรรมด้วยวินัย นั่นผู้รู้ติเตียน เราด้วยธรรมด้วยวินัยได้หรือไม่ผู้ผู้รู้ติเตียนเราด้วย ศีลด้วยได้หรือไม่เห็นบ่ล่ะนั่นเห็นบ่ล่ะในในในอันอันอันพิจารณาหนึ่งเรื่องสิบอย่างบ่ล่ะ นั่นผู้รู้ติเตียนเราด้วยศีลได้หรือไม่เราติเตียนเตียเออเราติเตียนตนเองด้วยศีลได้หรือไม่นะเห็นบ่ล่ะ มันก็อยู่ในหัน เพิ่นบ่ได้มีว่าความผิดอีหยังเด้ ติเตียนกันนี่ เฮาติเตียนนี่เฮาติเตียนด้วยความเคารพกันเพราะว่าเฮาเคารพพระพุทธเจ้าคันเจ้าคันเฮาติเตียนแล้วคันหลวงปู่ติเตียนแล้วหมู่เจ้าบ่เคารพก็แสดงว่าหมู่เจ้าบ่แม่นพระแท้ล่ะ คันติเตียนปั๊บโอ้ยผมเฮ็ดให้ซ้ำนี่เด้อครูบาอาจารย์ ผมก็ เอาจริงเอาจังอยู่ผมได้ซ้ำนี่ผมจะค่อยสร้างค่อยแปลงไปดอกบ่ซ้ำนี่ก็น่าที่จบ แต่คันขวางมาเลยปั๊บเอ้ยน้องพ่อน้อยไปก่อนแต่ผู้อื่นบ่จังซั่นจังที่เจ้าของเป็นผู้เลือกผู้เลยบ่ เขาปล่อยวางได้เบิดแล้วเขาจะหน้าที่อ่าบ่จังซั่นเจ้าไปลงหมอนหกบ่ได้นั่น ถือว่าประมาทพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่นั่น เพราะว่าพระพุทธเจ้าเข้าสู่พระนิพพานแล้วเพิ่นวางไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัยแม่นบ่ล่ะ นั่นละ หลักธรรมวินัยเป็นตัวแทนของเฮาตถาคตเฮาตถาคตมือเฮาตถาคตจากพวกลูกพวกหลานไปแล้ว นี่เห็นบ่ล่ะ บาดนี้ ผมนี่เคารพหลักธรรมหลักวินัยผมตำหนิติเตียนหมู่นี่ผมจึงบ่ผิดเด้ เจ้าที่เป็นหยังมาจากไสก็ตามถ้าเจ้าเป็นพระอริยบุคคลจริงจากโสดาบันขึ้นไปเจ้าต้องเคารพพระพุทธเจ้าคือเคารพธรรมเคารพวินัยเด้ เวลาเฮานี่เบ้าขึ้นปั๊บมือเจ้าต้องหยุด โอ้ยผมไม่ได้ผมไม่ซ้ำนี่ผมขอโอกาสเด้อครูบาอาจารย์นะมันก็น่าที่จบไปแม่นบ่ถ้าสัตว์เขาขึ้นมาว่าโอ้ยหลวงพ่อน้อยเป็นพระอันบ่เข้าท่าไปว่าแต่ผู้อื่นด่าแต่ผู้อื่นจังซั่นจังซี่เออคนที่เฮ็ดจังซั่นเพิ่นปล่อยวางได้จังซั่นจังซี่นี่โอ้ยซุ่มนั่นไปหมอนหกเบิด นั่นแหละนี่คือการประมาทหลักธรรมหลักวินัยกรรมหนักสาหัสกัน คือจังพระมหาในสมัยอันพุทธันดรหนึ่งนี่ ที่เพิ่นตายไปล่ะไปตกนรกอยู่มหาเวจีนรกอยู่พุทธันดรหนึ่งขึ้นมาเป็นปลาปากเน่าปากเหม็นเห็นบ่ นั่นละนั่นละนั่นละ แบบเดียวกันนี่ละ เวลาเจ้าของมีลาภสักการะมีคนมาสรรเสริญเยินย่อบ่ลงอุโบสถบ่แสดงอาบัติ บ่ปฏิบัติตามหลักธรรมหลักวินัย ว่าเจ้าของมีลาภสักการะแล้วเฮ็ดจังไดก็ได้ปั๊บพอตายไปแล้ว ทั้งเจ้าตัวพระเองทั้งลูกศิษย์ที่เป็นพระทั้งลูกศิษย์ที่เป็นโยมทั้งที่บาสกบาสิกาน่ะตกหมอนหกปัดทั้งเณรทั้งหยัง ลงมาเวจีนำกันเบิด พุทธันดรหนึ่งขึ้นมา เศษบาปอกุศลยังบ่ทันจบสิ้นก็เลยเป็นปลา เจ็ดสีเป็นทองคำเห็นบ่นั่นแหละในในพระสูตรนี่ แต่ว่าพงาบปั๊บ ปากเหม็นครอบ ไปในกรุงสาวัตถีกรุงสาวัตถี ใหญ่ปานใดบัด ซ้ำประเทศไทยเจ็ดสิบล้านคน กรุงสาวัตถีนั่น เวลาปลาตัวนี้พงาบเทื่อนึงนั่น พงาบปากก็คือนั่นเหม็นไปได้ เอ่อเหม็นไปได้ว่าผู้ใดก็ได้สดับได้ได้ดมได้สูดกลิ่นเหม็นเบิดนะทำนองนี้นะ นั่นแหละนี่คือความเหม็น ของปาก ที่ประมาทหลักธรรมหลักวินัยว่าหลักธรรมหลักวินัยบ่แม่นของแท้ อันนี้คือกัน พวกขุดดินดาหญ้าพวกกันพวกเครื่องของเขียวพวกจับเงินจับทองได้จ่ายเงินทองหมู่นี่ เมื่อมีครูบาอาจารย์เพิ่นติเตียนตามธรรมตามวินัยถ้าเป็นพระแท้ต้องหยุด เคารพแม่นเฮ็ดบ่ได้ก็บ่ประมาทเพิ่นขึ้นนะ นั่นแหละแต่ว่าคันประมาทเพิ่นขึ้นจับเจ้าหนักเด้บัดกับลูกศิษย์เจ้านั่น คือเจ้าประมาท พระพุทธศาสนาเด้แม่นบ่ล่ะ เออคันเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดได้ซ้ำนั้นก็ซ้ำนั้น ก็สิว่าหยังล่ะสิว่าหยังอ่ะแต่อย่าประมาทธรรมประมาทวินัยติล่ะ หลวงพ่อเฮ็ดได้เบิดนี่หลวงพ่อบ่ได้ประมาทธรรมบ่ประมาทพระวินัยแล้วก็เฮ็ดได้พร้อมเป็นครูเป็นบาให้พร้อมนี่ โทรศัพท์มันก็บ่เคยใช้บ่ได้สนใจกับสิ่งนั้นผู้ที่ใช้ไปด้วยความจำเป็นเฮาสิว่าหยังแต่อย่าประมาทกันน่ะนะ เฮาเว้าคืนนี่คือเฮาเว้าตามธรรมตามวินัย เฮาพระวินัยวัดปั๊บโลดนี่เฮาเฮ็ดบ่ได้เฮาก็สาธุนำเพิ่นมันก็จบแค่นั้นเด้ เออบ่ได้ไปว่าเด้เฮาสิว่าหมู่หยังก็จำเป็นต้องใช้ก็ใช้ในเป็นเหตุที่มันสมควรเฮาสิว่าหยังแต่เฮาเว้าขึ้นเฮาเว้าตามพระวินัย แค่นั้นเองต้องจับจ่ายใช้สอยเงินทองโดยเหตุด้วยผลบางทีบางอย่างก็ใช้ไปเฮาสิว่าหยังอ่ะ แต่ว่าอย่ามาประมาทเฮาไหมล่ะ เฮาเว้าขึ้นเพื่อต้องการปกป้องศาสนารักษาศาสนา นั่นเพื่อเป็นแบบอย่างในการเชิดทูนเชิดชู อาจารย์ของเจ้าของศาสดาของเจ้าของคือพุทธเจ้าแม่นบ่ล่ะเฮาเทิดทูนเพิ่นเหมือนเนื้อเก่าเนื้อกระหม่อมสิมาว่าเฮาจังไดเนาะกระซุ่มว่าเฮาตกหมอนหกบดเฮามาบ่อนซ่อนได้เยอะด่ากลัวสัวนี่ขึ้นเป็นล้านเท่า หรือหลายหลายล้านเท่าขึ้นไปโลดแต่ว่ากูบ่รับนั่นเฮาเอาจังซั่นเฮา ว่าเข้าใจว่าบัดนี้ เฮาบ่ได้มีหยังกับผู้ใดเด้เฮามีแต่ใจที่บริสุทธิ์เพื่อปกป้องศาสนา นั่นแหละเพื่อดูแลพ่อเจ้าของ